ไปที่ภาคใต้กันบ้างนะคะสำหรับโครงการประตูระบายน้ำคลองปะเหลียนที่ตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะได้สร้างการมีส่วนร่วมแบบบูรณาการนะคะร่วมกันระหว่างเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ชลประทานภายใต้กลุ่มบริหารจัดการน้ำจนทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันค่ะเพื่อที่จะมาช่วยกันแก้ไขให้กับปัญหาที่ประชาชนได้พบได้เจอในพื้นที่อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพรวมถึงเป็นการสร้างประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนค่ะ
โครงการประตูระบายน้ำคลองปะเหลียน ตำบลปะเหลียน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง เป็นอีกหนึ่งในโครงการชลประทานตรัง สำนักงานชลประทานที่ 16 ที่มีสภาพภูมิทัศน์ที่สวยงามแห่งหนึ่ง และยังทำหน้าที่ในการส่งน้ำให้แก่พื้นที่เพาะปลูกในพื้นที่ฝั่งซ้ายของคลองปะเหลียน ในฤดูฝนจำนวน 16,832 ไร่ และฤดูแล้งจำนวน 1,866 ไร่ ในพื้นที่โครงการ 19,000 ไร่สามารถช่วยบรรเทาอุทกภัย เก็บกักน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคของราษฎร ช่วยยกฐานะความเป็นอยู่ของราษฎรในเขตโครงการให้ดีขึ้น โดยการสนับสนุนแหล่งน้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานของผลผลิตทางด้านเกษตรกรรม อีกทั้งยังใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของราษฎรบริเวณใกล้เคียงอีกด้วยทั้งนี้โครงการประตูระบายน้ำคลองปะเหลียนได้กำหนดทิศทางของการบริหารจัดการน้ำชลประทานในอนาคต จึงได้มีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานขึ้น เพื่อร่วมการบริหารจัดการน้ำได้อย่างเข้าใจตามหลักวิชาการ สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่นั้นๆ อย่างเช่นการพลิกฟื้นผืนนาร้างในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลปะเหลียน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง มาเป็นทุ่งนาสีเขียวขจี เมื่อมีน้ำจากชลประทานเข้ามาหล่อเลี้ยงภายในแปลงนา ทำให้เกษตรกรได้กลับมาทำนาอีกครั้ง และได้รวมกลุ่มการเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มรักนาปะเหลียนขึ้น ปัจจุบันสามารถปลูกข้าวได้ทั้งนาปีและนาปรัง เน้นปลูกข้าวแบบอินทรีย์ โดยปลูกข้าวพันธุ์ปทุมธานี 1 ข้าวไรเบอรี่ ข้าวหอมมะลิ และข้าวพันธุ์พื้นเมือง เช่นข้าวเล็บนก ข้าวเบายอดม่วง ซึ่งเป็นข้าวประจำถิ่นของจังหวัดตรัง ข้าวนางขวิด ข้าวเหนียวดอกแค ผลผลิตข้าวที่ได้นำมาแพ็คใส่ถุงพร้อมจำหน่าย และบางส่วนนำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์ เช่นข้าวเม่า น้ำนมข้าว และข้าวอวน โดยจะนำไปจำหน่ายที่ตลาดเกษตรประจำอำเภอทุกวันจันทร์ มีลูกค้าที่รักสุขภาพมาอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง ทำให้สมาชิกกลุ่มมีรายได้มาจุนเจือครอบครัว มีสุขภาพที่ดีจากการบริโภคข้าวที่ปลูกเอง และมีความสุข
จากการที่เรา บูรณาการร่วมกันระหว่างชลประทานกับชาวนา โดยที่มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักนาปะเหลียน เป็นสื่อว่าเรา เดือนนี้นะ เราจะ ต้องการใช้น้ำเราจะเริ่มหว่านแล้วนะ ช่วงนี้พี่ต้องการถ้าพี่จะไถนาช่วงนี้พี่ใช้น้ำเยอะหน่อย ได้ไหม ตรงเนี้ยจะประสานกัน คุณภาพชีวิตมีความสุขสุขภาพดี ถ้าไม่มีน้ำจากชลประทาน ไม่ว่านาปรังหรือนาปี เราก็ไม่สามารถทำได้ เราก็ไม่มีตรงจุดนี้
นอกจากนี้โครงการประตูระบายน้ำคลองปะเหลียนยังทำคลองไส้ไก่ลงไปยังพื้นที่เกษตรกรรมของเกษตรกรหมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งยาว อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ที่ปลูกยางควบคู่ไปกับการปลูกพริกไทยพันธุ์ปะเหลียน ภายใต้วิสาหกิจชุมชน กลุ่มอนุรักษ์พันธุกรรมพืชประจำถิ่น ซึ่งพริกไทยพันธุ์ปะเหลียน มีการนำเมล็ดพริกไทยจากป่ามาปลูกในอำเภอปะเหลียนจากรุ่นสู่รุ่นถึงปัจจุบันกว่า100 ปีแล้วและได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ในปี 2564 ถือเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับต้นๆของจังหวัดตรัง ที่มีรสชาติเผ็ดร้อนกำลังดี กลิ่นฉุนเป็นเอกลักษณ์ มีคุณค่าทางโภชนาการ เมื่อชลประทานได้ส่งน้ำมาหล่อเลี้ยงในพื้นที่เกษตรอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีระดับน้ำและความชื้นในดินสูงขึ้น สามารถปลูกพริกไทยได้ผลผลิตดีทางกลุ่มได้พัฒนาต่อยอดแปรรูปผลผลิตพริกไทยในหลากหลายผลิตภัณฑ์ ช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอีกด้วย
ถึงนี้ในเรื่องของการเกษตรเนี่ยแต่ก่อนเราไม่สามารถที่ปลูกอะไรได้เลยเพราะหน้าแล้งมันจะตายหมดเดี๋ยวนี้จะปลูกอะไรก็ได้น้ำมีตลอดน้ำพร้อมการทำมาหากินในเรื่องของเกษตรเลยมันคล่องตัวมันสะดวกสบายหลายอย่างมากเนาะดินดีน้ำดีคนดี ไปได้สวย ประกอบกับเนี่ยแบบความชื้นมันดีเพราะว่าชลประทานเขาส่งน้ำมาให้เนี่ยพริกไทยผลผลิตดีแล้วก็ที่นี่เรามี คณะกรรมการบริหารจัดการใช้น้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยสายส่งน้ำเนี่ยจะดูแลกัน
จากการมุ่งมั่นพัฒนางานด้านชลประทาน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรได้ทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือเป็นความภาคภูมิใจในการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ชลประทาน โครงการประตูระบายน้ำคลองปะเหลียน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังเป็นอย่างมาก
แต่ละวันเราจะขี่รถออกตระเวนไปดูนะครับ ไปพบป่านะครับ กลุ่มผู้ใช้น้ำ เราก็ ชี้แจงกับเขาว่าให้ช่วยกันบำรุงรักษาช่วยกันดูแล เพื่อที่จะได้ใช้น้ำอย่างทั่วถึงเราภูมิใจมากครับ ตอนที่ว่าเราเดินไปเห็นนาเขียว เราก็ ชื่นใจครับ เราเห็นเลยครับรอยยิ้มของชาวนาพึงพอใจมากครับ ผลผลิตเขาดีขึ้นครับ
จากความสำเร็จของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบของโครงการประตูระบายน้ำคลองปะเหลียน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง คือบทพิสูจน์แห่งการมีส่วนร่วมและบูรณาการเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง อากพงศ์บุญชีพถ่ายภาพ สุภาบดีบุญมี ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดตรัง